สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มหัวใจใน TikTok กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะเอ่อพิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถสมัครเข้าใช้งานโดยผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ หากเพื่อนท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว กดเข้าไปได้เลยนะคะเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm-th แล้วนะคะ ก็มาหมวดหมู่ทุกคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของ TikTok นะคะ เลือกของแพลตฟอร์มตัวไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ บริการ TikTok ตรงนี้ตัวหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นบริการที่เร็วที่สุดนะคะ บริการตรงนี้เลือกเป็นบริการของเพิ่มหัวใจนะคะ เพิ่มไลค์นะคะ TikTok นะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไปสัก ห้าสิบ นะคะ ในราคา หนึ่ง บาทเองนะคะ กดส่งได้เลยค่ะระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารโอนเงินแนบสลิปทุกธนาคาร อังเปาวอลเล็ตคริปโตเพอร์เฟกต์มันนี้นะคะ สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลน์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้นะคะ ส่งให้แอดมินได้เลย สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อกันที่ด้านนี้เลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถเข้าลงลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยได้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า TikTok นะคะ ยอดหัวใจขึ้นหรือยัง ยอดไลค์ขึ้นกันหรือยังนะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ สิบเอ็ด นะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์นี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องลงให้เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวช่วยกับเพื่อนดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ